สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูการปอกทุเรียนกบจำปานะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์กบ จากสวนเกษตรอินทรีย์จันทบุรีนะครับ เป็นเกษตรอินทรีย์ล้วนๆ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูยังไงว่า ทุเรียนกบ สุกพร้อมกินแล้ว ช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับ อย่างแรกที่ดูเลยคือปลิงลูกนี้นะครับปลิงหลุดแล้ว ใช้ได้ครับ อย่างที่สองนะครับ กลิ่นลูกนี้กลิ่นออกละ และอย่างที่สาม เคาะแล้วหลวมครับ ปุๆเลยครับ ทีนี้เราจะมาดูการปอกกันนะครับ ทุเรียนกลมเนี่ย สำหรับผมผมว่ามันปอกยาก เพราะว่า มันดูพูยากนะครับ เราก็จะตัดหัวเลยนะครับ ตัดหัวกับตัดตูดดูว่าจะ ดูแนวผ่านะครับ มาเริ่มกันเลย ต้องใช้มีดคมๆเลยนะครับ พอตัดปุ๊บเนี่ยถ้าทุเรียนแก่จัด เห็นเลยนะครับ 1 2 3 4 5 5 พูเต็มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่าตามรอยนี้เลยนะครับผ่าขึ้นมาเลย จะเริ่มผ่านะครับ ทุเรียนกบเนี่ยตามลักษณะของเขาแล้วจะเปลือกค่อนข้างหนานะครับ ผ่าลงไปได้ลึกพอสมควรแต่ก็ระวังโดนเนื้อเดี๋ยวจะไม่สวย ถึงเนื้อแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ ถ้าทุเรียนแก่เนี่ยเราแหกได้เลยครับ ไม่ยากนะครับ เนื้อสวยมากครับ เป็นกบ เกษตรอินทรีย์จริงๆ สุกกำลังดีนะครับหอมมากอยากให้ทุกคนที่ดูได้ลองชิมนะครับ เนื้อไม่เละนะครับตัวกบเนี่ยจะเนื้อเป็นครีมเลย หอมหวานมากจริงๆโอเคนะครับ